ดวงดาวยังประกายทอแสง จรัสแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึง
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายรู้สึกยังไงคะกับผลโหวตของคุณพิธา
เสียใจค่ะ ที่ท่านพิธา ที่สสสวบ่โหวตให้ท่านพิธาจ้า
แล้วคุณยายจะให้กำลังใจคุณพิธากับผลโหวตครั้งที่สองยังไงบ้างคะ
สู้ๆเป็นกำลังใจจ้า ประชาชนยังอยู่เคียงข้างจ้า คนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้จ้า
ถ้ามีการเลือกตั้งอีกครั้ง คุณยายจะเลือกพรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
1000% จ้าพรรคก้าวไกลประชาชนยังอยู่เคียงข้างเสมอจ้า สู้ๆจ้าขอให้พิธาสู้ๆจ้าพรรคก้าวไกลสู้ๆค่ะ
ดวงดาวยังประกายทอแสง จรัสแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึง